ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆร้านเจรถซิ่งนะครับวันนี้อยู่ในช่วงของการรีวิวรถนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับผมปี 2007 เครื่อง 2005 ดีเซล common rail นะครับเป็นตัว SX มือหมุนนะครับคันนี้นี่ครับผมพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้กระบะแคบบอกเลยราคา 129,000 บาทขายแบบถูกๆไปเลยนะครับพามาดูรถสวยนะ นี่มีล้อนะครับ RE 30มานะครับเครื่องยนต์เดิมๆสวยๆ นะนี่พามาดูรอบคันก่อน เป็นกระบะแคบตัวเตี้ยนะครับเครื่อง 2005 ปี 2007 นะเอาไปใช้งานได้เลยครับรถคันนี้ขับดี นะ มีเล่มเอกสารพร้อม นี่ครับพามาดูรอบคันก่อน สีโดยรวมรอบคันยังสวยอยู่ครับ ไม่ขี้เหร่เลยนี่ภาษี 68 เล่มเอกสารพร้อม ภาษีเต็มนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก่อน เครื่องสตาร์ทติดง่ายเลย สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับพามาดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่ครับเครื่องยนต์ 2005 เดิมๆเลยนะครับผมนี่คันลงคันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ น็อตฝากระโปรงยังไม่แกะเลยดูดิ สวยๆเดิมๆมาฟังเสียงเครื่องหน่อยนี่ ได้ยินไหม เสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆเลยครับเดิมๆนะใครอยากหารถไปใช้งาน มาได้เลยครับลืมให้ดูภายใน รถสวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันครับผม Mitsu Titan Plus นะครับคันนี้แคปออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลครับเกียร์อัตโนมัติ ปี 2017 นะครับ สวยๆเลยนะครับสีดำ ตัวยกสูงโรงงาน เนี่ยใครหารถไว้ลุยนะครับมาเลย คันนี้เหมาะนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะ ได้เกียร์ออโต้ ปี 2017 ครับ 289,000 เท่านั้นครับ 289,000 นะ ดูรถตรงข้ามศาลอาญาตลิ่งชันนะครับ ดูรถฝั่งตรงข้ามศาลอาญาตลิ่งชัน ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถมีเล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับคันนี้ นะ เดี๋ยวรอ นะครับ ทีมงานถอยรถเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะ อย่าเลยเลยอีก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  อ้อ โอเค นี่ครับ แคปเปิดได้นะครับ ที่เข้ามาเกียร์ออโต้นะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 นะ 2.4 ดีเซล เล็กเปิดห้องเครื่องให้พี่หน่อย นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปุ่มสตาร์ทแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ ภายในสวยเลี่ยมเลย นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านปันปันล้อซิ่งรถเข้าไร่เข้าสวน วันนี้มีนำเสนอเจ้าฟรอนเทียเครื่อง YD 25นะคะอ้าวมาดูเรื่องสีกันเลยพี่ อ้าว สีนะคะรอบคันดูเลยนี่ มีตำหนิเล็กน้อยเอาไป ดูกันเลยนะเรื่องสี นี่ฝาท้ายดูนี่ สี มีที่ลากสาลี่ให้นะพี่นะที่ลากพวกเครื่องวิทน้ำพวกอะไร
Ice in my veins, I've been driving this train.
เงี้ย กระบะ มีแม็กไลเนอร์ให้ พร้อมคอก
Years in this lane, there's no stopping this flame.
นี่คอกใหม่ทำมาหากินได้
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
สบายเลยคอกเลดด้วยนะคะ นี่นะคะสีรอบคันเลยตามนี้เลย
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
ยาง ถือว่าดี เป็นแม็กนะคะ ไม่ใช่กระทะ นี่ยางสวย
All the squad here to play, and I've got some
นี่นะคะสีรอบ คัน มาดูภายในกันเลยพี่ มาดูภายใน ภายในถือว่าโอเคเลย ภายใน แอร์เย็นนะคะพี่ แอร์เย็นเลย พวงมาลัย power นี่ภายใน ภายในนะคะ พวงมาลัย power แอร์เย็น ภาษี 68 นะคะพี่ ภาษีไม่ขาด เล่มมีชุดโอนมี ครบเลยนะคะพี่ ภาษี 68นี่ภาษีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะหาว่าเราโกหก 68 นะคะนี่ข้างหน้ารถ สีสันของรถนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะคะพี่ เดี๋ยวมาดูเรื่องเครื่องกัน อันนี้มาดูเรื่องเครื่องกันเลยนะคะพี่ เครื่อง
เครื่องดีนะพี่ เครื่องดี เครื่องนี้เป็นเครื่อง YD 25นะพี่ เป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์โรงงานมาเลยนะครับ มีเทอร์โบ มีอินเตอร์โรงงานมา แปลงปั๊มสายเรียบร้อยแล้วนะพี่ แปลงปั๊มสายเรียบร้อยนะครับ
เครื่องเดิมโรงงานแปลงปั๊มสายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่
แปลงปั๊มสายเรียบร้อยแล้ว ใช้วิ่งยาวๆเลยครับ เหยียบพุ่งไม่ต้องกลัวปั๊มพัง
รถคันนี้ใช้วิ่งทางไกลได้วิ่งเข้าไร่เข้าสวนได้นะคะ บรรทุกทำมาค้าขายได้ทั้งหมดนะคะ สนใจดูรถคันนี้ได้จังหวัดอ่างทองในราคา 78,000 บาทนะคะพี่ ในราคานี้ไม่ผิดแน่นอน 78,000 บาท สนใจดูรถได้จังหวัดอ่างทองร้านปันปันล้อซิ่งรถเข้าไร่เข้าสวนจังหวัดอ่างทองค่ะ